สวัสดีครับผมอยู่ผมเคียร์คุณผมจะ Minecraft map The Big สิบห้า
fifteen
เออ
ไม่ใช่ fifteen เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาอ่านไงวะ
fifteen มันอ่านยากมาเล่นสิบห้าเดี๋ยวโห
อ่ะแปล เออแปลว่าสิบห้าหรือสิบห้า The Big สิบห้า
เออหรือว่าง่ายๆคือ The Big สิบห้ากันนั่นเองครับโอเคหรือว่าแบบนี้นะครับเป็นแบบหาปุ่มนั่นเองโอเคไปเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่ามาในกล่องนี้มีอะไรเอ่ยในกล่องนี้มี Map of this map ฮะมีแผนที่มาคืออะไรอ่ะไหนข้างหน้ามีอะไรอันนี้เป็นโครงสร้างเหรออ๋อคนสร้างมีสามคนสรุปสามหรือสี่วะเนี่ยหัวหายไปหนึ่งคน
map สี่สี่แต่คนหนึ่งหัวน่าจะหาย
เออแล้วนี่อะไรอ่ะอันนี้
โอ้กระตุก
อ้าว
เอ้า
อันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้คนสร้างมั้งตอนแรกเป็นน้ำไม่ใช่เหรอโอ้โห
builder
อ๋อเหยียบมาแล้วมันหล่นลงมา
อันนี้ อ๋อ อันนี้คือ อันนี้คือคน test นี่ไง tester เนี่ย
อ๋อเอออันนี้คือคนสร้างอ๋อคนสร้างมีคนเดียวโอเคไป
แล้วสร้างอ๋อ โอเค โอ้ย
คลิปนี้ผมก็จะใส่ shader หน่อยนะครับ
ทำไมทำไมอุ้ย
อยากได้ภาพสวยมาแล้วเร็วที่หนึ่งอ่านไม่ออก
หัก เอ้า
โอ้บอกเลยว่า map หาปุ่มนี้เนี่ยมันจะไม่ได้หาปุ่มแบบธรรมดานะครับเอานี่ไงผ่านแล้วไม่ต้องหาเนี่ยไปเลยเนี่ย อ้าวไม่มี <laughs> ไม่มีปุ่ม
ทำไมนายทำไมนายต้องชูงูนด้วย
โอเคอันนี้เรามาหาปุ่มกันดีกว่า เอ่อ
โอเค เจอละ
อยู่ใต้บ้านนี้หรือเปล่าเจอแล้วเหรอ
นี่
ไหน
เห็นปะเนี่ยมือนี่นี่กดตรงนี้ นี่ เห็นปะ แล้วอันนี้มันเปิด
ไหนอ่ะอ๋อเมื่อกี้อ๋อบอยกดแล้วเหรอ
<coughs> อันนี้มันเปิด ใช่ใช่อันนี้มันเปิดแล้วก็ลงไป
อ๋อตอนแรกมันไม่อ๋อโอเค
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยมืดมากเลยอะมาแล้ว
ชอบอ่ะ แล้วมันจ้องเรา
ในกล่องมีบล็อกดินแล้วก็มีบันไดลิงสามารถวางบล็อกไม้ได้
นี่ไงบอกไหม
อ่ะปึ๊บ อ้าวทางเปิดอุ้ย
เขากดเหรอ
ไม่รู้อ่ะนี่ไงอ่ะไปไป
ไม้อีกแล้ว อันนี้กดอย่างนั้นแหละ
กดโอเคเปิดละ
เออ
แล้วไงต่อมันยังเหลืออีกเก้าอันน่ะ
เอาต่อ นี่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 
มันไม่มีปุ่ม
นี่ไง
เออนี่ไงมันยังเหลือไม้อีกโอเคขึ้นไปข้างบน มีกล่อง นี่ไงสามารถลงบล็อกเหล็กได้กล่องบนจะมีอะไรอ่ะ
อ๋อปุ่ม
ไหนวางบล็อกอะไรได้
อ่า
บล็อกเพชรหรือเปล่า
Block of Diamond
เออนั่นแหละบล็อกเพชรโอเคแล้วก็วางนี้แล้วก็ทางเปิดใช่ไหมนี่ไงโอ้โห
ใช่
ลวงมาอย่างเท่ไปเลย
อุ้ย Let's go
มาครับเร็วที่สองทะเลทราย
แบบเขาสร้างสรรค์ดีนะทำให้กูรู้สึกว่ามันก็เออก็ดี
เออ ใช่มันไม่ใช่แบบการหาปุ่มธรรมดาบอกแล้ว อันนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนมั้ง นี่ไงมีกล่อง
เขาคงขึ้นข้างบนหรือไม่เขาคงไม่สร้างมาหรอก
โอเคตรงนี้ก็มีกล่องแต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะแสดงว่าเราต้องไปอันนู้น
มีทรายกันนั่น
นี่ไงมีทรายโอ้ย
อันนี้ปะมาตรงนี้มานี่นี่
โอ้ยโอ้ยเจ็บเกือบตายไหน
นี่ปะ
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ ใช่ปะ
นี่หรออันนี้สามารถวางบนหินทรายแดง อ่ะอุ้ย ในกล่องมีบล็อกเพชรปุ่มสามารถวางบล็อกเพชรได้โอเคแล้วทรายสีแดงน่าจะไปวางข้างบนหรือเปล่าว่ามันจะมีกล่องอ่ะน่าจะใช่นะ
มีทองว่ะมีทองว่ะเนี่ย
ฮะ
มันวางบนทองหรือเปล่า
มันบอกว่าแผ่นหินทรายแดงต้องเป็นแผ่นหินทรายแดงนี่ไง อ่ะ ในกล่องนี้มีนี่ไงริเวอร์สามารถบนวางบนบล็อกเหล็กได้ <laughs> ดินบ้านด้วย
โอเคไป ริเวอร์ริเวอร์
โอ้ย โอเคไป เอาเอาวางไปได้อ๋อบล็อกทองคำแล้วบล็อกทองคำอยู่ไหน
มีบอลนี่นี่ไงก็บอกว่าทอนนี้
อ่ะ
อ่ะเสร็จแล้ว
แล้วทางไหนเปิดอ่ะ ฮะ
เออไงไม่รู้ไงขึ้นข้างบนดิเราขึ้นไปข้างบนดิ
อ๋อนี่ไงเนี่ยทางนี้เปิดตอนแรกมันปิดเนี่ยเนี่ยตอนแรกมันปิดนะเนี่ย นี่ไง
โอ้ว่ะ
ให้วางหลบก่อนหลบก่อน นี่แล้วก็มีรีเวอร์โอเคบล็อกเหล็กไป
ลิเวอร์ที่เป็นทีมฟุตบอลปะ
ไม่ใช่ <laughs> ลิเวอร์พูลเหรอ
เฮ้ยอย่าพูดดิเดี๋ยวเด็กทีมเนี่ยตกกูกูกูก็กูก็ไม่ได้ดูบอลนะกูก็ไม่รู้มันใช่ลิเวอร์พูลป่ะ
เอา เออกูก็ไม่รู้กันไปปึ๊บโอเคแล้วทางก็เปิดใช่ไหมนี่ไงเปิดแล้วแล้วก็วาง้ปึ๊บโอ้โหด่านต่อไป
โอ โ
โคตรมืดเลยมองไม่เห็นต้องเอา shader ออกอ่ะโอเคเอาออกแล้วอันนี้เขาบอกว่าให้เรากดเพื่อ จะได้เอฟเฟกต์เราจะได้ไม่ตายอ๋อโอเค แล้วทำไมเรามีปุ่มกดอ่ะอ้าวสามารถโดนว่าเพชรได้อันนี้มีบล็อกเหล็กอันนี้หาเจอยังเนี่ย
กูไม่เจออะไรเลย
ข้างบนไง
อย่าง อ๋อข้างบนข้างบน
นี่ไงเข้าได้หรือเปล่านี่ไงเจอปุ่มแล้ว ได้ละ
เฮ้ยเจอได้ยังไงกันน่ะ
อ้าวแต่มันให้วางบล็อกเพชรนี่มันเป็นกรอบรูปอะมันก็ใส่ปุ่มอะแล้วบล็อกเพชรมันอยู่ไหนอะบล็อกเพชรมันก็มีทางเดียวป้าก็คืออันนั้นอะ เอ๊ะตรงนี้มีกล่อง
ดูข้างบนให้ ดูข้างบนให้ดี
นี่ไงมีพลั่วเดี๋ยวดูก่อนนะพลั่วขุดอะไรได้กระจกสีก็ข้างบนไงเออ
ๆนี่ไง
นี่ไงอ๋อ
ขุดช้าเนี่ยขุดช้าว่ะทีต้องโยนบล็อกโยนบล็อก
ยืนบล็อกใช่รู้แล้วไม่ได้โง่นะเว้ย
เออ
<laughs> ไม่ได้โง่บอย <laughs> มีอะไรขอดูก่อน
ไม่ให้ไม่ดูไม่ดู
อันนั้นมีดินทำอะไรได้อ่ะ need some river เหรอ
รีเวอร์อยู่นี่
ไปแล้วก็ river ไปวางบล็อกเหล็กใช่ไหม
ไม่
ไม่อะไรนะมันมีอยู่บล็อกเดียวจะวางบล็อกไหนล่ะนี่ไปวางแล้วก็ผ่านอย่างนี้เหรอหุ้ยด่านนี้ง่ายว่ะ
ไป
เอ้ยปิดทำไมล่ะตกใจ <laughs> ตกน้ำหายแล้วโอ้โห โอ้ยกูตายมาครับอ่ะอ่ะปุ่มอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่โอเค
ไป
เลเวลที่ห้าเดี๋ยวขอใส่ shader ก่อนแป๊บนึงมาโอเคเลเวลที่สี่ปลากลัวเหรอโอ้โหแค่นี้บอยไม่ผ่านปลากลัวบอยกากว่ะ
ไปปลากลัว พูดแค่นั้นมึงก็ไม่ผ่าน
แหมเมื่อกี้ตกเฉยๆพลาด
เอ้าขึ้นมาทำไมลงไป
เอา
มันเป็นบล็อกทอง
เอา <laughs> ดีนะคุณขึ้นไปโอเค
กูก็ว่ากูขึ้นมาทำไมวะ
ตรงนี้มีกล่องหรือเปล่าเนี่ยต้องดูดีนะดูคือต้องดูทุกที่แหละว่าตรงไหนมันแอบซ่อนอะไรไปหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนด่านเมื่อกี้มันแอบซ่อนไปตรงทางผ่านอ่ะอันนี้ปุ่มอาจจะซ่อนอยู่แถวฟางหรือเปล่า นี่ไงเจอแล้ว
ต้องดูดีๆ
เจอริเวอร์แล้วบล็อกทองคำ
โยน โยนขึ้นมา โยนขึ้นมา
ไม่เดี๋ยวกูขึ้นไปเองโอเคผ่านแล้วอ่ะกดแล้วมาที่ไหนเนี่ยฮะ
เอา อะไรวะ
อ๋อนั่นไงมีน้ำ
เอาด่านใหม่
ด่านใหม่อ๋อด่านใหม่
มันน้ำหลอกมันน้ำหลอกเชื่อกูน้ำหลอก
ไอ้โอ้ย
หมว
ลงมาแล้วมีอะไรอ่ะ water แล้วไง
มีน้ำ
ทางเปิดเดี๋ยวเมื่อกี้ทางเปิด นี่ไง
เน็ตกูหลุด
กด เชื่อวะอ้าว search ping search ping ทางมันเปิดอะบอยอันนี้เราต้องโยกลงใช่ไหมเราเอาริเวอร์แบบลงให้หมดเลยนะอ่ะกดกดลงอ่ะแล้วก็ขึ้น
งั้นไปก่อนเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเดินมาแถวนี้ผมเห็นทางตรงนี้เปิดอยู่นี่ไงโอเคแล้วก็มีกล่องมีธนู มีธนูแล้วไงวะ
เออลองไงฮะเปิดสองสองละมีปุ่มอันหนึ่ง
เหรอ
แล้วก็รีเวอร์อันหนึ่งจะดูน่าจะเป็น
อ้าวแล้วแล้วแล้วกล่องมาจากไหนอ่ะ
อีเซ ก็กูเป็นคนกดสวิตช์ไง
อ้าวอ๋อมีกล่องนี่ไงเอ้าเราอยู่ทางตรงนี้ก็เปิดเฉยเลยงงเลยเนี่ย
ก็กูเป็นคนกดสวิตช์
<laughs> ก็ตอนแรกกดสวิตช์แล้วมันไม่เปิดอ่ะ
ก็มึงกดไม่เป็นน่ะ
อ่ะเหรอ เฮ้ยอ่ะ
ไป
แค่นี้เหรออ๋องงงงโอเค
แล้วแล้วธนูมีไว้ทำไม
ธนูไม่รู้อ่ะอันนี้อะไรอ่ะอู้เป็นป่าอู้โคตรสวยเลย
วิธีเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยว อันนั้นบอยนะครับบอยเป็นไก่ ตรงนี้ น่าจะอยู่ข้างบนนะ ในกล่องมีอะไรเหรอ
ดี
แล้วเป็นเกมโหมดเอาชีวิตรอดได้ไง
ก็ถูกแล้วแหละมาให้ขุดบอลดีกว่า
ไหนไหนโยนมาให้ดูหน่อยที่ขุดอ่ะ ก็
ไม่ถูกแล้วนี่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 
ก็ขุดบล็อกสีเขียวอ่อน
นี่
ก็ขุดบล็อกนี้ก็ถูกคนนี้น่าจะเกมโหมดศูนย์ทำไมงง
กูกดผิด
อ๋อ
กูจะ game mode สองหรือกู game mode ศูนย์
อ่ะขึ้นมา
นี่กล่อง
แล้วไง
นี่กล่อง นี่ขุดเหล็กเอ้ยนี่ขุดกระจก
อันนี้กระจก
แล้วก็ต้องหาที่ขุดกระจก
เราต้องหาของก่อน ตรงนี้มีนี่นี่เราโยนของเข้าไปได้เดี๋ยวก่อนโยนเข้าไปก่อน อ่ะหาย ทางเปิด มีบล็อกคำสั่งอ้าวทางเปิด
นี่นี่นี่ อะไรวะเปิดแล้ว
เอ้าโยนไปเพื่ออะไรวะ
ไม่วะ เฮ้ย
เอ้ยนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเห็นแล้ว
นี่ไงเนี่ย
เอาวะ
ตีตีตีออกมามันเป็นไอ้นั่นอ่ะเออที่ตัดขนไก่เอ้ยขนขนแกะ
แล้วขุดขุดได้ป่ะวะ
ไหนดูหน่อยว่าขุดอะไรได้ดอกมาดอกมา
เลเวล
เลเวล ใบไม้ นี่ไงอ๋อนี่ไง
แล้วแล้วมาสร้างกระจกทำไมวะ
แล้วก็มียากระโดดสูง
จำบูซี
แต่มีขวดเดียวอ่ะ
นู่นนู่นเฮ้ย
อ๋อไม่ไม่รู้แล้วรู้แล้วนี่ไง ตรงนี้นี่นี่นี่โอเค กินแล้วก็โดด
มน
ปึ๊บแล้วก็ลงมา
ไม่เขา เขาให้มึงกระโดดตรงนี้
อ้าว ถูกแล้วบอยเนี่ยมันลงมาในห้องเนี่ยบอยมาหาดิห้องนี้มี R X
R X
Z
Z
อะไรอ่ะเฮ้ย
J A O Q คืออะไรวะถ้า
คืออะไรอ่ะมันมีป้ายบอกเดี๋ยวดูก่อน เขาบอกว่า พาร์ทนี่ไงเจอแล้วนี่ไงพาร์ทอ่ะเดี๋ยวเป็นคนจำเอง
เม X
X J กด J ใช่ไหมแล้วก็ Q A อุ้ย
J เออ อยู่ไหนวะแชทอยู่ไหนวะ
อุ้ยทางเปิด อ่ะเสร็จแล้วกดแล้วเหรอ
อ่ะแชทเอ
อ่ะเปิดแล้วนี่ไงในกล่องมี
โอ้
pickaxe กล่องซักเกอร์สีมะนาว
ไปละ
แล้วก็สามารถเอาบล็อกเหล็กแล้วก็บล็อกเพชรโอเค
นี่ไง
ไป นี่ไงกล่องซักเกอร์ ขุดเรียบร้อยแล้วก็บล็อกเหล็ก อ๋ออยู่นี่ปึ๊บแค่นี้โอ้โหเป็นไงด่านสร้างสรรค์ไหมอ้าว <laughs> ไม่อยู่แล้ว ไปครับมาด่านที่หกโอเคมาบอยก็เข้ามาอีกรอบแล้ว คือบอยหลุดบ่อยมากโอเคมาเลเวลที่หก Mushroom โอเคด่านเห็ดนั่นเองอันนี้
มึงว่าข้างล่างนี่คืออะไรกูนี่คือกล่อง
ไหน ดูหน่อย เอ่อ เอ๊ะ เสียงเหรอวะ
มันคือกล่องเว้ย
มองไม่เห็นอ่ะมันมืดมากเลยอะ
มันคือกล่องเว้ย
ไม่รู้อ่ะไปละกันขึ้นทางนี้เหรอ มันมันก็ไม่มีเอ๊ะขึ้นมาไม่น่าใช่นะอ้าวมันกระโดดสูงนี่เนี่ยเนี่ยกระโดดสูงอ้าว
มึงคนเดียว
คนเดียว
เออกูไม่มี
เออว่ะ มันก็กระโดดไม่ถึงอยู่ดีอะ
ถึงปะเนี่ยนะไม่ถึงอยู่ดีปะ
เอ้ยไม่ถึงมันเป็นยากระโดดสูงจากด่านที่แล้ว นี่ไงกรรไกรเจอแล้ว
เยลเลอร์จีเนส
โอเค เก่งอ่ะอึงไม่ได้โง่บอยหาเลยไม่ได้ ล่วงเสียของตก
พูดอะไรให้พูดอะไรให้มันเข้าหูหน่อยครับ
แย่ปะ โอเคอันนี้สามารถตัดขนแกะได้นะครับอ่าตัดขนแกะ แล้วก็เหยียบ อ่าแล้วก็ลอยค่อยๆตามมาทีละคน ลอยไปไหนเนี่ย
นี่ไงเจอแล้วเจออ้า
ไหนลอยไปไหนวะ
มึงเห็นไอ้ตัวขวาไอ้ของขวาเดี๋ยวไปทางขวา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงมีกรอบรูปอยู่ข้างหลัง โอเค โอ้ยล่วง <laughs> ได้แค่ pickaxe อะฝากเอาอีกอันนึงมาด้วย pickaxe สามารถ
ตรงไหน
obsidian
ตรงไหน
อยู่ข้างบนน่ะนั่นน่ะเออ
อ่ะได้ริเวอร์ละริเวอร์พูล
obsidian อยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้วนั่นไงนี่ไง obsidian ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัดดิลองตัดดิลองตัดขนแกะดิ
อ๋อนี่ไงอ่ามีกล่องแผ่นหิน แผ่นหินอยู่ไหนวะเดี๋ยวเราเอาไอ้นั่นไปปักไอ้นั่นมาก่อนบล็อกเหล็กอ่ะ แล้วก็อ้าวทางล่วงแล้วไงวะ <laughs> ทางล่วงแต่ยังไม่มีปุ่มเลยอ่ะ
อ๋อนี่ดิ
อ๋อนี่ไงแผ่นหินตรงตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ
มามามาขึ้นมา
ไหนอ๋อ
เนี่ยมึงเห็นคนแกะ
ขนแกะโอ้ยตั้งนานนี่ไงแผ่นหิน ปึ๊บนี่ไงบล็อกทองคำโอเค แล้วก็แปะปึ๊บ แล้วทางตรงไหนเปิด โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกที่บอยฉลาดนะเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่ไง obsidian โอเค แล้วขุดอย่างนานนะ <laughs> อ่ะเสร็จแล้วแล้วก็มีจอบสามารถขุดดินได้แล้วก็เอาดินมาขุดตรงนี้ อ่ะเอา อ๋อ ขุดดินแล้วก็เปิดกล่องแสดงว่าที่ตรงนี้มันเปิดไม่ได้เพราะอ้าวมันก็เปิดได้นี่เอ้าอะไรวะเนี่ยงงเลย เอ้ามึงเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอเออมึงอยู่กันไปนะกูไปแล้ว <laughs> โอเคปึ๊บโอ้โหมาด่านนี้อย่างมืด
บ๊ายบายโชคดี โอ้โห
ต้องเอา shader ออกมาด่านที่เจ็ด
มืดตึ๊บ
โอ้โห
เกมมันหลอนแน่เลยมันเขาให้ขึ้นข้างบนในไฟ
เออขึ้นไปดิ อันนี้ไงข้างบนเจอแล้วมันขึ้นไม่ได้นี่เดี๋ยวนะนี่ไงได้ละ
ขึ้นไม่ได้
อ่ะแล้วก็ขึ้นมา
มึงติดบั๊กบั๊กมึงขี้โกง
มีกล่อง อ่ะไม่อ่านแล้วกันอ่านไม่ออกอันนี้สามารถวางบล็อกอิฐได้บล็อกอิฐก็ข้างล่างตรงนี้แกเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยอ่าวางไม่ได้ ต้องเป็นบล็อกอิฐอ๋อนี่ไง ปึ๊บทางตรงนี้เปิดเหรอ
มาแล้ว
นี่ไง ลงมา
มึงว่ามึงว่าจะมีผีปะ
ไม่น่ามีหรอกอ่ะกดปุ่มอ้าวกดเลย
เมื่อกี้กูกดแล้วมึงกดซ้ำอ่ะ
เฮ้ยกดแล้ว
เอ้ย
ทางไกลโอ้ยเมื่อกี้นึกว่าผีอะไรขาวๆเมื่อกี้
อุ้ย
อุ้ยอะไรละตกใจอะไรมันมีอะไร
<laughs>
เฮ้ย มีอะไรในกล่องนี่ไงบันไดอิฐอ่ะนี่บันไดอิฐ
เอา
เรียบร้อย นี่ไงเปิดแล้ว ข้างหน้ามีกล่องนี่แบบหาปุ่มจริงเปล่าวะเนี่ย
มันคือ puzzle ไง
หรือว่าเขาให้เราขึ้นไปข้างบน คือข้างบนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย ขึ้นได้เปล่าวะ อ๋อไม่ใช่
กดชิปดิ
อ๋อมันเป็นป้ายแล้วก็มีนั่น นี่ไง trapdoor broken trapdoor พัง เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย หาต่อไปครับทุกคน มันเป็นปริศนาให้เราแก้เอง อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
เงินทั้งหมด
เจอแล้ว นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ โอ้โห หาตั้งนาน มันมีบันไดอยู่ตรงนี้นานหรือยัง หรือมันเพิ่งมี นี่ไง ขึ้น
ถามจริง
ขึ้นมาทำอะไรอ่ะ
เออ ไหนไม่ใช่อีกรอบดิ
เอ่อ เดี๋ยวนะ เราเราขึ้นมาบ้านมาทำอะไรวะ
นั่นดิมันก็คือมันก็ไม่ต่างจากเดิมป่ะวะ
อ้าวมันก็ไม่มีอะไรนี่โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เราพยายามหาวิธีกันมานานนะผมก็ไม่รู้แหละว่าจะผ่านไงก็คือมันมีอยู่ทางเดียวก็คือไอ้ทางนี้เนี่ยที่มันเป็นเนี่ยเห็นไหมบอยเนี่ยที่บอกตอนแรกอ่ะเนี่ยไอ้ข้างล่างเนี่ยแต่ว่าคือเราเรากดไม่ได้เว้ยเห็นป่ะคือเนี่ยมันมันจะกดได้เหรอเนี่ยเนี่ยมันกดไม่ได้ก็คือมีวิธีเดียวก็คือเราจะต้องเอาบล็อกนี้ออกนะครับปึ๊บแล้วข้างในเนี่ยมันก็จะมีพั่วอยู่ซึ่งพั่วเนี่ยสามารถขุดดินได้แล้วดินอ่ะแล้วเราก็พั่วเนี่ยไปขุดดินข้างล่างเนี่ยดินตรงนี้เนี่ยขุดเสร็จปุ๊บอ่ะมากล่องอันนี้ยังไม่รู้นะแล้วก็เปิดกล่อง มีริเวอร์วางบล็อกเหล็กแล้วก็อันนี้ไม่รู้ <laughs> อ่ะเราก็ขึ้นไปวางบล็อกเหล็กวางปุ๊บ ทางไหนเปิดอ่ะทางนี้เปิดแล้วก็มีกล่อง แล้วก็มีปุ่มโอเคแล้วก็ผ่านจบครับแค่นี้
โกง
คือด่านนี้งงมากเลยโอเคมาเลเวลที่แปดเฮ้ยปวดหัวมากเลยด่านเมื่อกี้
ดูดิเจออะไรเต็มเจอเพชรเต็มเลยเจอเพชรเต็มเลย
ไหน โอ้ เยอะมาก หุ้ย
โดโดโดยหมดโดยหมด
ในกล่องนี้มีแร่ถ่านหินอยู่ไหนขุดแร่ถ่านหินได้
อันนี้คืออะไรวะ นี่ไง
เราเป็นนักขุดเหมืองเหรอเนี่ยขุดอย่างช้า
ชาร์จ
<laughs> อ่ะลงไปเลย
ละ
มีเสียงหลอนด้วย
ทอง
อุ้ย
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ข้างล่างคืออะไรวะ
อันนี้
ข้างล่างข้างล่างอะไรข้างล่าง
อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไงเตาเผาแร่เหล็กโอเคไปแร่เหล็กเหมือนเป็นด่านเหมืองอ่ะ <laughs> เอา
ดูง่ายกว่าด่านที่แล้วเยอะเลย
เดี๋ยวขุดก่อน <laughs> ขุดไม่หมดโอเคแล้วก็ขุดตรงนี้
ทำไมดูง่ายกว่าด่านที่แล้ว
แน่นอนงงเหมือนกันอ่ะ มาแล้ว แล้วก็โอ๊ยอุ้ย
อะไร
อุ้ยเกือบแล้วเชื่อยังกับว่าอะไรมันมีปุ่มอยู่ไอ้บอยไปเหยียบ <laughs> ไอ้นั่นน่ะเทเจอร์เพจตกใจหมด
มึงเป็นคนเหยียบตอนแรกตอนหลังกูไม่เหยียบ
<laughs> เกือบตกแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ Give me diamond here เราต้องไปเอา diamond มาให้เขาอ่ะเอาไป โอเค
เนี่ย
อันนี้แร่ทองคำ นี่มันไม่ใช่ที่ขุดเหล็กโอเคมันเป็นที่ขุดแร่ถ่านหินมั้งเนี่ย ว้ายหลอกไม่ได้ไอ้
<laughs> อะไรมึง
แร่ทองอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไปไหน
อ่ะมันมืดแล้วว่ะเดี๋ยว time set เช้าก่อนโอ้โหนี่ขุดเร็วกว่าเยอะเลยต่อไปต้องไปได้ขุด diamond แล้วล่ะเอาจริงๆใช่
ที่ชอบพุททอง
ก็เมื่อกี้ยังขุดอยู่เฮ้ยตกใจนึกว่าเทจะเพจ <laughs> เฮ้ยนี่มีกอง อันนี้ remember what the last
ข้างล่าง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 
จำกล่องได้ไหมอ๋อนี่ไงเขาบอกว่าจำที่อยู่ข้างล่างกล่องได้ไหม อันนี้แร่ lapis โอเคแร่ lapis อยู่ตรงไหนนะ
เฮ้ยนี่ไง
พูดจริงปะเนี่ย
มามาดูเองดีกว่าวะ
อ๋อเราไม่ได้เข้าทางนี้อ๋อนี่ไงที่กูบอกว่าเจอ lapis มันอยู่ในกล่องข้างล่างนี้โอ้ยเดินหาตั้งนานด่านง่ายๆทำให้เป็นเรื่องยากๆนะพวกเราเนี่ยเนาะว่าไหม <laughs> นี่ไงมี emerald แล้วก็มีเพชร แล้วก็มีทางลง
อืมเต็มหมดเลย แล้วก็มีที่เหล็กด้วย
อ๋อเขาขุดแร่เขาขุดแร่นี่ไง
เหมือนเราไม่ได้ขวดเขาอดจาก
ขุด ขุดทอง แล้วก็ขุด lapis <laughs> ใช่เมื่อกี้ขุดอยู่ไง
เฮ้ยที่ชอบขุดทองอะ
นี่ไงมีกล่อง บล็อกแร่เพชรแล้วก็บล็อกแร่เหล็ก
หันกลับมาดู
อะไรบอยอ้าวทางปิดผมขุดแร่ถ่านไม่ได้แล้วอ่ะ
มันไม่เก็บมึงเอาไปใส่กล่องใส่พั่วใส่มั่วไปหมดเลย
นั่นแหละเดี๋ยวไปตีพีไปหาไปนึงโอเคอันนี้มันให้เอาไปขุดเพชรอ่ะนี่ไง
นี่โหเต็มหมดเลย
ใช่เหรอ
เนี่ยได้เพชรแล้วเรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่ต้องกลับบ้านหรอกเพชรอยู่ข้างบน <laughs> เอ๊ะ เราขุด
เนี่ย
ผมถือว่า game mode เลยแล้วกันนะเพราะว่าผมทำที่ขุดมันหายไปแล้วอะ นี่ไง อ๋อคือเราต้องเก็บที่ขุดมันไว้นี่หว่า
เห็นไหม เอออุ้ย
นี่มันทางเดิมนี่ เนี่ยทางที่เราเข้ามาที่บอกว่าทางปิดทางนี้ไงเออ
นี่
แสดงว่าเมื่อกี้เราต้องขุดออกอันนี้ตกเหวแต่ตอนนี้เราได้รีเวอร์มาแล้วนะไปวางบล็อกเหล็กกันดีกว่าอ้าวนี่ไงรีเวอร์อ่ะวางละ
ลองคุยดิ
ตรงนี้เราก็สามารถขุดเพชรได้นะครับ นี่ ขุดเพชรมีกล่อง อันนี้ขุดแร่มรกตแล้วก็นี่ไงวางบล็อกเพชรได้โอเคอ่ะแร่มรกตดูหน่อย
เนี่ย
นี่ไงอ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
ไป
โอ้โหไปกดเลย
หรือว่าเก้า
เรียบร้อยอ้าวบอย
เก้า
รอบนี้เราได้แบบปุ่มมาเลยว่ะบอยได้ปุ่มไหม
ไม่ได้
ตอนเนี่ยเราได้ปุ่มกับรีเวอร์มาโอเคไปอ่ะนั่นไงเป็น barrier จริงด้วย
กูก็ตก
ถ้าเจอบล็อกเหล็กบอกเลยนะอะไรอ่ะดอนดิ้งอย่ากินมัน
เนี่ยเจอบ้างเลยละ
โอเคสักครู่ กดละเนี่ยทางนี้เปิด ทางนี้เปิดแต่ไปไม่ได้
แต่ว่ายังไม่เข้า งั้นต้องไปว่าต้องปักขวดต่อไม่ใช่ปักขวดต่อ
ไม่มันให้เราหาทางขึ้นไปข้างบนแล้วก็โดดลงน้ำ
ใช่ก็กูหาก็กูหาอยู่
โอเคตอนนี้เราก็เหลือแค่หาทางออกแล้วมันเป็นเขาวงกตกล่องเปิดไม่ได้อะไม่ต้องเปิดกล่องหรอกผ่านเลย
กูเปิดได้
กล่องนี้ก็เปิดไม่ได้แล้วกล่องที่เปิดมีอะไรไหม
กูเปิด อ่ามีอันนี้
ขุดอะไรได้ดอกมาสามารถทำลายหินเรืองแสง อันนี้อย่าบอกนะว่ากูไปปรุงยากันอะนี่ไงโอเคขุดแล้ว มี Nether หูดนั่นไงมาปรุงยาเสร็จแล้วอะ ได้มาขวดนึง เราต้องกินเพื่อที่จะกระโดดสักที่หนึ่งนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนมันให้เราขึ้นตัวบล็อกทองนี่บอย
ใช่
แล้วเราจะขึ้นอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคนี่ไงโดดตรงกล่องอ๋อ โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็คือเขาให้เราไปยืนตรงกล่องนี้นะครับแล้วก็โดดปุ๊บแล้วก็นี่แล้วก็ลง โอเคโอ้โห นี่มึงแน่ใจว่าได้แบบหาปุ่มมาเนี่ย
ด่านนี้ผม ชาด่านเอง
โอเคไปโอเคมาครับเลเวลที่สิบบูอ่านไม่ออกอ่านแค่ออกแค่บู ยากระโดดสูง แล้วก็ตรงนี้เป็นห้อง
เฮ้ยกูว่าเราโกงได้วะ
ยังไง มันจะโดดมันจะโดดได้ยังไง
เราต้องหา มันเออมันมันก็ต้องหาปุ่มก่อนนี่ไงกระโดดขึ้นข้างบนนี่ไง
อ๋อขึ้นทางนี้ มันคือเมฆหรือเปล่า
เฮ้ยเจอกล่อง
ไม่ใช่เมฆหรือเปล่าคือเมฆกันแหละ
บู บูชักเกอร์บ็อก ซักเกอร์บ็อกชักเกอร์บ็อก
สามารถทำลายกล่องซักเกอร์สีน้ำเงินตรงนี้ก็มีกล่องอีกอันนึง อันนี้มีธนูแล้วก็มีลูกธนูอ๋อนี่ไงโอเคอ่ะขุดแล้วแล้วก็ลงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาให้เราทำอะไรอ่ะ
นู่นนู่นอ่ะ
ไหนอ๋อนี่ไง ปึ๊บ
แล้วเราต้อง
อ่ะ
มา
มีอีกไหม
ต้องมาตอนไหนวะ
ยิงแล้วไงอ่ะ
ได้ยินเสียงคุณหมูได้ยินเสียงแล้ว
เสียงอะไร
เต็มน้ำโอ้โห รัว
โอ้ยน้ำท่วมทำให้ฝนตกอ๋อนี่ไงฝนตกแล้วแล้วไงอ่ะ
ขึ้นข้างบนไง
อันนี้คือฝนตกอ๋อแล้วขึ้นไปข้างบน นั่นไงเห็นกล่องแล้วเห็นกล่องแล้วเห็นกล่องแล้วนี่นี่นี่มันมีหินน่ะมันมีขนแกะเบาบังอยู่อ่ะตรงนี้มีกล่องแต่เราเปิดไม่ได้นะครับขึ้นมาข้างบนนี่ไงมีกล่องกรรไกรนั่นไงกูว่าแล้วแล้วก็ไปตัดขนแกะตรงนี้
แล้วก็ลงไปข้างล่าง
ปึ๊บแล้วก็บล็อกเพชร
โดด
ฮะบล็อกเพชรเหรอ
ใช่
อ่ะลงไป แล้วเราเขาให้เราทำอะไรเนี่ยอ๋อ เจอแล้วโอ้โห ถ้าเขาจะทำกันแบบนี้นะบอยโอ้ยเครียดอ่ะขึ้นมาดูนี่อยู่นี่ โอ้โห คือแบบเรารีบไปเกินไปไงโอเค อันนี้นั่นไงบล็อกเหล็กโอเคด่านนี้จบแล้วไปวางไปทางล่วงลงมาไปครับ
กูว่า กูว่าไอ้หมี่กวนตีน
<laughs> คนสร้างแบบยอเหลือเนี่ยอ่ะไปวางแปะมา
ไป
เลเวลสิบเอ็ดโอเคด่านเล็กๆหน่อยก็ดี อ่ะ
เจอแล้ว
ตรงนี้มีทางนี่ไงเปิดไม่ได้อีกแล้วเฮ้ยอ่ะนี่ไงได้ละอ๋อมันเป็นปุ่มกดนี่ไงได้อีเตอร์หินมา ดินเผาเคลือบสีน้ำตาลเอาไปนี่ขุด
นี่
เออช่วยขุด
เอาถึงเย็น
มีอะไร
เอาเนี่ย
ไหนดูหน่อย
วูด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 
สามารถทำลายขนแกะแล้วขนแกะอยู่ไหนครับ
กูเดินผ่านอยู่กูจำได้
โอเค อ่ะขุด
โอ้อย่าบอกนะไปลึกอีกอ่ะ เอ
อ้า
อ อ๋อเนี่ยจะละเอาคุณกระจก
อ่ะ กระจก
เอา stone stone stone
หินไอ้บ้า
stone
หินก็
กระจกอัน
ก็ก็ตรงเริ่มอ่ะเนี่ยมีหินอยู่
นั้นมึงไปนั่นเดี๋ยวกูรอตัวนี้
โอเค อ่ะเจอกล่องแล้ว อ่า กระเบื้องเทราคอตด้าคืออะไรอ่ะ มาในเมื่อเราหาไม่เจอนะครับเราก็ต้อง game mode นะครับ
อ๋อเดี๋ยวว่าบล็อกดีวะ
บล็อกไหน
เนี่ย
บล็อกนี่นี่เออนี่ไงเอา
เออ
แล้วแล้วบล็อกที่มันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกูตอนตอนแรกกูเจอแล้วเว้ยนี่นี่
อ่ะอันนี้สามารถขุดกระจกได้นี่ไงบอยอ่ะกระจกอยู่ตรงนี้แล้วก็ขุด
ตอนแรกกูเจออยู่นี่
ไป
อ่ะเราพร้อมที่จะผ่านแล้ว ยัง
อะไรอะ
นี่นี่บล็อกเหล็ก
อะไรอะเขาบอกว่า Final Lever is in here ปุ่มสุดท้ายอยู่นี่เหรอ lever สุดท้ายอยู่นี่เหรออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่นี่ให้เราขุดอีกแล้วได้แล้วได้บล็อกดินมา
เดี๋ยว กูกำลังคุยอีกทางนึง
sorry แต่มันไม่ใช่ที่นี่มันมีอีกทางนึงให้ไป โอ้โห
มึงไปอีกฝั่งหนึ่งกูกำลัง
เออรู้แล้ว
กูเจอแค่ริเวอร์อ่ะกูได้แค่ริเวอร์อ่ะ
ไม่บอยมันมีอีกทางนึง
งั้นกูกดก่อนไหม
อ่ะกดไปเลยเอาง่ายว่าสองทางอ่ะมันจะมีลิฟลิเวอร์กับปุ่มที่กดเพชรได้นั่นแหละ อ่ะต่อไปลุยต่อ
ทำไมมันช่างยุ่งยากจังเลยนะ
ก็ดาบเพชรเอ้ยดาบทองพัง
อืม
ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> พังแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วนะ
เออพังแล้วใช่ไหม
เออเออเอาแม่งดิ
เออเออเออ อ้าวแล้วกูได้ปุ่มมาจากไหนเนี่ยอ่ะได้ปุ่มแล้วนี่ไงได้ปุ่มมาแล้ว
มึงทำลายอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้ทุบกล่องไหนมา <laughs> ไปแล้ว โอ้ย
ทุบหัวจนได้คิดดู
โอเคไปมาครับเลเวลที่สองโอเคนะทุกคนบอกว่าแบบนี้นะครับก็พอไปแค่นี้ดีกว่านะครับผมคงจะไม่เล่นต่อแล้วนะครับคงจะพอที่ด่านสิบสองอะไรเอาจริงๆอ่ะมันยังเหลืออีกสองด่านนะแต่ว่าผมตัดออกไปนะเพราะว่าคือมันก็หาไม่เจอเหมือนกันคือแบบนี้มันยากมากเลยเอาเป็นว่าเราขอจบแบบนี้ด้วยการแบบเล่นที่ถึงด่านสิบสองก็พอนะครับจริงๆแบบนี้เนี่ยมีถึงด่านสิบห้านะครับโอเคก็แบบนี้มันยากเกินไปคือแบบไม่ไหวนะครับเออนั่นแหละโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์พวกเราสองคนและผมมาเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย